กราบสวัสดีครับ มา พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับ เล่าเรื่องนะครับหมอลำเล่าเรื่องความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ เอฟ ซี บอสโจโยมนินทร์บอส เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพร เอฟ ซี ศิลปินทุกผู้สู่คนอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้สิมาเว้า อ่าเฮ็ดคลิป อ่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ พอดีเปิดเข้าไปเจอ อ่าเฟซพี่เพชรสหรัฐนะครับ เพิ่นได้โพสต์มาแสดงความยินดี อ่าในเนื่องในวโรกาสหรือว่าเนื่องในโอกาส ขึ้นบ้านใหม่บอสโจซ้อนุชนะครับเนื่องในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ บอสโจซ้อนุชนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นที่ผ่านมานะครับ อ่า สำหรับ บาง เอฟ ซี บางคนอาจจะยังบ่รู้นะครับว่าที่ไปที่มา พี่เพชรสหรัฐกับหนุ่มโจยมนินทร์เนี่ยเพิ่น บอสโจเราเนี่ยเพิ่นสนิทชิดเชื้อกันได้จั่งใดมันเริ่มต้นจั่งใด นะครับ ถ้าสิเห็น อ่าเป็นหยัง บอสโจกับพี่เพชรเนี่ยคือ แสดงออกถึงความรักแสดงออกถึง ผู้ชายกับผู้ชายที่ใจ แลกใจ นะครับฮักน้อง บอสโจก็นับถือพี่เพชรสหรัฐเป็นพี่ชายสุดที่รัก พี่เพชรก็ก็บอกว่าเป็นน้องสุดที่รักคือกัน นะครับ มื้อนี้แก กับทีมงานก็ได้ อ่า ถือ นะครับของของที่ระลึกนะครับมาขึ้นบ้านใหม่ก็จะเป็นปลานะครับปลาทองครับปลาทองตัวบักอย่างใหญ่เลยครับ ตัวอย่างใหญ่เลยมามอบให้กับบอสโจซ้อนุชเนาะก็ ก็เป็นสิริมงคลนะครับ อ่าปลาทองก็จะได้มี เงินมีทองเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ อ่าเพิ่นอาจจะมาช้าแหน่จักหน่อยนะครับบอกว่ารถยางแตกนะครับ แล้วก็มีคำหนึ่งติดตลกเนาะเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าทางเข้านะครับทางเข้าที่เป็นอ่า ซุ้มนะครับซุ้มประตูนะครับหมู่บ้านนะครับเพิ่นว่า เพิ่นว่าอั่น อิหยังเกาะประตูประตูโค้งประตูโค้งคือ <laughs> งามแท้บ่แม่นอะบ่หลายหายยายห่างครับมาเข้าเรื่องเลยครับว่า เป็นหยังหนุ่มโจกับพี่เพชรนี่รู้จักกันได้จั่งใดนะครับ เนื่องจากพี่เพชรสหรัฐนะครับแก ดื่มอยู่แกดื่มเหล้า Regency อยู่เลยบุดึกๆมื้อนั้น แกเมาแกโทรหาบอสโจครับโทรหาหัวหน้าวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โทรมาแกก็บอกว่าสิมีเพลง สิจะแต่งเพลงให้ว่าซั้นว่ากูสิแต่งเพลงให้มึงประมาณนี้ครับ เออแล้วแกก็ บอกว่าจะแต่งเพลงให้เพลงนี้ต้องเป็นต้องเป็นมึงร้องเท่านั้นแล้วแกก็หายไปเมาไป นะครับ จนลูกน้องพี่เพชรบอกว่า ตื่นเช้ามาบอกอ้ายเจ้าเมื่อคืนเจ้าโทรหา บอสโจเด้ว่าเจ้าสิรับปากว่าสิแต่งเพลงให้เพิ่นเด้ พี่เพชรก็แหมมันตายแล้วกูบัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้กูรับปากเขาแล้วว่าซั้นว่า แกก็มื้อตกแลงมาแกว่าไปซื้อ Regency มากินอีกจนเมา จนเมาก็แต่งเพลงแต่งเพลง จนได้เพลงชื่อว่าจบแบบเท่ๆครับ จบแบบเท่ๆนะครับ พอแกได้แล้วก็บวเอ่อ บวกกับบอสโจครับเพิ่นโทรไปทวงว่าอ้ายเจ้าคือบ่แต่งเพลงให้น้อง ประมาณนี้ครับ แล้วก็บอกกันว่า เอ้า เพลงนี้มันน้องคือร้องบ่ดี เจ้าสิให้น้องร้องจั่งซั้นจั่งซี้ จน อ่า มีคำคำหนึ่งครับที่เพชร พี่เพชรสหรัฐบอกว่า อ่า ฟ้าเพิ่นลิขิตมาให้แล้วครับ ฟ้าลิขิตมาแล้ว เออ มึง มึงต้องเป็นคนร้องเท่านั้น ประมาณนี้ครับ อืม แล้วก็ อ่า มีการนัดแนะ มีการ อ่า ให้ทางอาจารย์ต่างๆ ใส่ อ่า ดนตรี ใส่ อ่า เมโลดี้ ใส่เขาเรียกหยัง ไป ไปเรียบเรียงนะครับ ก็จนได้เข้าห้องอัดครับ เข้าห้องอัด อ่า พี่บอสโจเพิ่นก็ไปขอพรขอหยังอยู่ที่โรงงานนะครับ อ่า พี่เพชรสหรัฐก็ไปเป็นเจ้าของโรงงานพู้นเดะครับ เจ้าของโรงงาน อ่า ปลาร้า อ่า ตำ หยังเกาะ ตำนัวบ่ ตำนัว อืม แล้วก็เพิ่นก็รับผลิตไอ้แบรนด์สินค้าต่างๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นพวกหม่ำแซ่บ เป็น โอ้ย หลายครับ ปุ้มปุ้ยอิหยังก็แล้วแต่ครับ หลายครับ ก็นั่นล่ะครับ ได้ไป อ่า ไปที่โรงงานครับ ไปขอคารวะไปอิหยังต่างๆ จนได้เข้าห้องอัดครับ ก็เข้าห้องอัดเสร็จก็ปล่อยครับ จบแบบเท่ๆนะครับ ปล่อย ปล่อยแล้วก็ดังครับ รู้สึกว่าดัง กระแสมาครับ กระแสมาตั้งแต่ teaser แล้วครับ ตั้งแต่ teaser ปล่อยแบบ เออ จบแบบ จบแบบเท่ๆ อิหยังซี้ครับ ออกไปดังครับ อ่า กระแสมาจนปล่อย รู้สึกตอนนี้สิ โอ้ หลายล้านวิวอะครับ สิบ่สามสิบแล้วบ่นะครับ จนปัจจุบัน ตอนนั้นครับดังมากครับ ดังมากๆนะครับ แบบผู้ใดก็ร้องได้ครับ เป็นช่วงที่ผมบ่แน่ใจว่าสงกรานต์หรือปีใหม่อะ เปิดซุบ้าน ร้องซุบ้าน ดังแบบติดหนึ่งมาแรง แบบ โอ้ หลายล้านวิวแบบ คือดังครับ แล้วแกก็ไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับ บอสโจก็ไปเล่นคอนเสิร์ตแบบ ดังมาก เออ แล้วตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นก็ดังครับ แล้ววันช่วงนั้นคือบอสโจเพิ่นก็เจอวิกฤตนะครับเนาะ เจอวิกฤตต่างๆ แต่ก่อน ก่อนอื่นครับ แกได้สัญญากับพี่ พี่เพชรสหรัฐไว้ครับว่า ถ้า ถ้าเพลงดังครับ ได้จากล้านวิวนี่ล่ะ พี่เพชรบอกว่าขอ Regency ครับ บอสโจก็เลยจัด Regency ไปให้ที่เพชรอยู่ที่ออฟฟิศเลยครับ แล้วก็มีพวกของฝากต่างๆไปให้กันนะครับ จนกระทั่งเพิ่นก็ทักทายกันตลอดอะครับ พี่เพชรกับโจเพิ่นก็เพิ่นก็สิแท็กกัน เพิ่นก็สิหยอกล้อกันในเฟซในหยังกันตลอดนะครับ จนรู้สึกจะเป็นวันเกิดพี่เพชรหรืออิหยังบ่แน่ใจนะครับ เป็นเป็นวันสำคัญวันหนึ่งอะครับ จนบอสโจเพิ่นตอนแรกประกาศขายรถ Mini Cooper ครับ ตอนแรกประกาศขายรถ Mini Cooper จนเพิ่น อืม บ่ตัดบ่ตัดสินใจขายครับ เพิ่นเอามามอบให้พี่เพชรสหรัฐฟรีๆเลยครับ เพิ่นเอาวันนั้นแสดงที่ไหนจำไม่ได้ น่าจะอยู่ที่แถวกรุงเทพหรือแถวไหนจำไม่ได้พัทยาหรือเปล่า เพิ่นเชิญพี่เพชรสหรัฐไปขึ้นเวทีแล้วก็ อ่า เอารถ Mini Cooper ไปเซอร์ไพรส์พี่เพชรสหรัฐครับ มอบรถ Mini Cooper หนึ่งคัน ซึ่งเป็นคันเดิมที่ซ้อนุชแฟนบอสโจนะครับ เพิ่นขับ มอบให้ฟรีๆเลยครับ บอสโจก็บอกความในใจว่าเป็นหยังคือมอบให้ บอสโจก็บอกว่า ณ ช่วงเวลานั้น เพลงกำลังช่วงเวลานั้นนะครับ ย้อนกลับไปที่เพลงที่ได้เพลงไอ้จบแบบบ่เท่แล้วครับ แล้วแกดังครับ แกบอกว่าณเวลานั้นลำบากมาก ลำบากมาก ทุกข์ใจ ร้อนใจ บ่รู้จะไปปรึกษาผู้ใด บ่รู้จะไปฟังผู้ใด บ่รู้สิหันหน้าไปหาผู้ใด อ่า สหวงก็กำลังย่ำแย่ครับ ข่าวของวงการหมอลำของสาวน้อยก็กำลังแย่ นางเอกเบอร์หนึ่งที่มาสังกัดได้ก็ลาออกไป ขอออกตัวไป เครื่องเสียงที่เคยใช้มาเจ็ดแปดปีก็ถอนตัวไป นักแสดงหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นพี่ชายแท้ๆกับพี่สะใภ้ก็ก็ถอนตัวออกจากวง นักแสดงถอนตัว เครื่องเสียงถอนตัว นางเอกถอนตัว แล้วก็แบบ แบบจั่งใดล่ะ คือบ่เหลืออิหยัง แล้วมีพี่เพชรสหรัฐเนี่ยครับ ยื่นมือเข้ามาช่วย เอาเพลงจบแบบบ่เท่นี่มาให้ เฮ็ดให้กลบเกลื่อนสิ่งเหล่านั้นไป เฮ็ดให้วงมีกระแสขึ้น ดังขึ้น คนรู้จักขึ้นมากขึ้น จนให้บอสโจ ผงาดในวงการหมอลำอีกรอบหนึ่ง บอสโจก็เลยบอกว่าอยากตอบแทนพี่เพชรสหรัฐด้วยสิ่งนี้ ก็คือรถมินิคูเปอร์ ถึงอาจสิเป็นราคาบ่แพงแต่ก็ให้ด้วยใจ เพราะว่าพี่เพชรสหรัฐเพิ่นเป็นคนที่ชอบรถแปลกๆ รถสะสมรถยุโรป รถ อ่า เก่าๆประมาณเนี้ยครับ ก็เพิ่นก็มี story กันมาประมาณนี้ครับ แล้วก็ยามเวลาที่บอสโจเพิ่นลำบาก เพิ่นโพสต์อิหยังท้อๆ พี่เพชรสหรัฐเพิ่นก็สิให้กำลังใจน้องชายคนนี้เสมอครับ อย่างเช่น อ่า หนังเรื่องคายอ้อมีปัญหา เพิ่นก็ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเพิ่นบอกว่า อ่า เพิ่นก็โพสต์แล้วก็แท็กหาบอสโจบอกว่า เป็นกำลังใจให้น้องชายเสมอ เซฟคายอ้อ นะครับ แล้วก็ล่าสุดครับ ที่มาขึ้นบ้านใหม่ อยู่ที่ขอนแก่นเพิ่นก็ได้มาถ่ายรูปร่วมกับบอสโจ แล้วก็ซ้อนุชนะครับ มอบของที่ระลึกให้ แล้วก็แคปชั่นก็บอกว่า โพสต์บอกว่า ยินดีกับน้องชายสุดที่รักครับ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็โพสต์นะครับเนาะ และที่สำคัญครับ แกยังมีสปอนเซอร์ครับ แกยัง อ่า หาสปอนเซอร์มาสนับสนุนวงสาวน้อยอีกครับ ก็ที่เราดูดีครับก็คือ ปุ้มปุ้ยบ่ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่จะมาสนับสนุนในฤดูกาลนี้ก็คือ อ่า ปุ้มปุ้ยหม่ำแซ่บนะครับ ปุ้มปุ้ยหม่ำแซ่บ แล้วก็น้ำปลาร้าหม่ำแซ่บ แล้วก็น้ำปลาร้าตำนัวของแกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของพี่เพชรสหรัฐกับบอสโจ ยมนินทร์ว่าเพิ่นเริ่มต้นรู้จักฮักแพงกันจั่งใด บอสโจเป็นหยังคือฮักพี่เพชรสหรัฐขนาดนี้ พี่เพชรสหรัฐถึงฮักโจขนาดนี้นะครับ ก็สิพอสังเขปครับ มื้อนี้เห็นแกมาขึ้นบ้านใหม่ก็เลยเอาความเก่าความหลังนะครับ เอาความลำบากทุกข์ยากมาตั้งแต่บอสโจเจอวิกฤตหนักๆ จนกระทั่งทุกมื้อนี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าผมขาดตกบกพร่องตรงใดก็พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับที่มีความรู้กับผมก็คอมเมนต์มาได้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างนานนะครับ อ่า นะครับ ค่อนข้างนาน